สวัสดีสมาชิกรถมือสอง Channel ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ที่สุดของที่สุดกับรถสวยๆ ฟรีดาวน์จัดได้ล้นๆนะครับ ซื้อสดราคาสวยงามลงตัวสุดๆ กับ Mitsubishi Pajero Sport สองจุดสี่ GT ขับ สอง ปี สองพันสิบห้าจดสิบหก ครับ คันนี้ หกแสนสองหมื่นแปดพัน บาทครับเพื่อนๆ สีขาวมุกชุดแต่งรอบคันจากโรงงาน จอ Android Monitor นะครับ มีครบคัน ระบบ Entertainment จัดเต็มครับคันนี้ ไมล์แท้ด้วยนะครับ รถบ้านเดิมๆ สภาพสวยสุดๆ จอดอยู่แถวกาญจนาภิเษกครับ มีทีมงานดูแลทุกขั้นตอนนะครับ ใครสนใจอนุมัติเร็วมากๆครับ เอกสารไม่ยุ่งยากเลยทีเดียวครับ ใครตามหารถครอบครัว เจ็ด ที่นั่ง Pajero Sport คันนี้รอท่านอยู่ ถูกที่สุดอีกหนึ่งคันในตลาดครับเพื่อนๆ มาจัดกันได้ครับ วิดีโอคอลดูรถได้ครับ ที่ไหนก็ออกได้นะครับด่วนๆรีบจองเลย รถเพิ่งเข้ามาใหม่ครับเพื่อนๆสมาชิกครับ นาทีนี้นะครับเอารถไปท่องเที่ยวกันเลยครับ ช่วงซัมเมอร์นี้พลาดไม่ได้กับคันนี้ โทรมาที่ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า